สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะ คุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีเรื่องที่รัฐบาลนะคะได้เตรียมรับมือกับอุทกภัยในปีนี้ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำโดยนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้เป็นประธานการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติค่ะซึ่งทางจังหวัดนครพนมของเรานะคะนำโดยนายวรวิทย์พิมพนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้ร่วมประชุมติดตามผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์เช่นกันค่ะทั้งนี้นะคะการประชุมในครั้งนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานด้านการฝึกซ้อมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่ค่ะซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยได้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์แล้วก็การแจ้งเตือนภัยรวมถึงการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยล่วงหน้าโดยได้สั่งการให้ทุกจังหวัดแล้วก็กรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมป้องกันและกำหนดมาตรการเพื่อรับมือสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปีนี้ให้ครอบคลุมในทุกมิติพร้อมทั้งได้เน้นย้ำนะคะให้ทุกหน่วยงานบูรณาการการทำงานร่วมกันทุกระดับทั้งส่วนกลางจังหวัดอำเภอท้องถิ่นและท้องที่อย่างมีเอกภาพซึ่งในปีนี้จากการคาดการณ์ปริมาณฝนรวมจะมากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณร้อยละห้าค่ะโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะประเทศไทยตอนบนอาจมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศไทยประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ก็อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งรวมถึงมีน้ำท่วมขังบางพื้นที่ค่ะซึ่งทางกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะคะก็ได้จัดการประชุมในครั้งนี้เพื่อที่จะประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยห้วงฤดูฝนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมทุกมิติทั้งก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยและหลังเกิดภัยให้สามารถบรรเทาความเดือดร้อนและลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดค่ะ ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมก่อนเกิดอุทกภัยโดยให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์แล้วก็การแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยทราบสถานการณ์อย่างต่อเนื่องจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุพร้อมได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบภารกิจแล้วก็พื้นที่ปฏิบัติงานให้ชัดเจนรวมถึงเตรียมแผนการอพยพประชาชนไปอย่างพื้นที่ปลอดภัยและจัดหาพื้นที่รองรับปริมาณน้ำให้เพียงพอทำการขุดลอกท่อระบายน้ำกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำตลอดจนจัดเตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัยให้พร้อมปฏิบัติงานได้ทันทีตรวจสอบแหล่งกักเก็บน้ำนะคะให้มีความมั่นคงแข็งแรงรองรับกรณีฝนตกหนักหรือมีน้ำไหลเข้าหรือว่าผ่านในปริมาณมากได้อย่างปลอดภัยและในส่วนของการเผชิญเหตุระหว่างเกิดภัยก็ให้บริหารจัดการสถานการณ์ตามแผนเผชิญเหตุโดยมีศูนย์บัญชาการจังหวัดอำเภอศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นศูนย์ควบคุมสั่งการแล้วก็อำนวยการหลักในการระดมกำลังแล้วก็ประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วนหากประเมินสถานการณ์นะคะพบว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนก็ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นลำดับแรกโดยอพยพประชาชนไปพื้นที่ที่ปลอดภัยเร่งความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเร็วจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ได้มาตรฐานดูแลด้านดำรงชีพเบื้องต้นอย่างเพียงพอแล้วก็มีการจัดตั้งโรงครัวเพื่อประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้คุณภาพค่ะทั้งนี้นะคะการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็ขอให้พิจารณาใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นลำดับแรกเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่สามารถดำเนินการได้ทันทีค่ะก็ขอเน้นย้ำนะคะให้จังหวัดใช้กลไกท้องถิ่นได้แก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็กลไกท้องถิ่นซึ่งก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในการติดตามสภาพอากาศข้อมูลสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนแล้วก็ข่าวสารจากสถานการณ์อย่างใกล้ชิดผ่านทางหอกระจายข่าวแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าหน่วยงานราชการค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยก็สามารถแจ้งเหตุแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ด แปดสี่ ซึ่งสามารถเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม และสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา หกนาฬิกา ทางสวทนครพนม เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้มุสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ